ช่วงนี้พาทุกท่านมารู้จักกับ Yamaha FZ-S Fi เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ครับ นี่คือมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ที่อินเดีย โดยมีการพัฒนาเรื่องของหัวฉีด แปด เซนเซอร์ ใส่เข้าไปในเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี โฆษณาหนังชุดนี้ต้องบอกเลยครับว่าให้ความล้ำหน้าล้ำอนาคตเป็นอย่างยิ่ง Yamaha ต้องการโชว์ความแข็งแกร่งนะครับของพรีเซนเตอร์ รวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เน้นการใช้งานบรรทุกหนัก นี่คือสปอร์ตเปลือยที่คนอินเดียนิยมใช้กันอย่างมากครับ เครื่องยนต์สูบเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี Single Overhead Camshaft สอง วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่ง แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที มากกว่ารุ่นเดิมนะครับที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ จุดสอง พี เอส หรือว่าจุดสองแรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดนะครับทำได้ สิบสองจุดแปด นิวตันเมตร หรือว่า หนึ่งจุดสาม กิโลกรัมเมตรที่ หกพัน รอบต่อนาที นี่คือมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเปลือย เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของปี สองพันสิบหก ครับ โดย Yamaha มีการพัฒนาระบบหัวฉีด แปด เซนเซอร์เข้าไปในเครื่องยนต์ชุดนี้ ให้อัตราความประหยัดอยู่ที่ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมด้วย top speed ที่ทำได้ หนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถังน้ำมันจุ สิบสอง ลิตรครับ ท้องรถสูง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หรือ สิบหก เซน เบาะนั่งสูง เจ็ดร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม ขับขี่ง่ายเบาสบาย เบาะนั่งเตี้ยครับ Yamaha FZ-S Fi รุ่นนี้เพิ่งจะเปิดตัวไปนะครับในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เอง โดย Yamaha วางราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยห้าสิบ บาท หรือ แปดสิบสองล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน รูปีครับ โดย Yamaha วางคอนเซปต์ของการพัฒนารุ่นนี้นะครับก็คือ Blue Core Technology เครื่องยนต์ที่มีแรงเสียดทานต่ำ ความประหยัดสูง ให้พลังแรงบิดที่ยอดเยี่ยม หลายคนเห็นแล้วนะครับคงสงสัยว่า Yamaha เมืองไทยจะมีแผนนำเข้าจำหน่ายหรือเปล่า บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ยังคงวางแผนจำหน่ายที่อินเดีย หรืออินโดนีเซียเท่านั้นครับ เพราะว่านี่คือมอเตอร์ไซค์อีกรูปแบบหนึ่งที่